พี่ว่าแล้วพี่ดูหน้าผ้าพี่รู้เลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่ของไทยหรอกเฮ้ยปองไปหามาจากไหนวะหน้าผ้าไม่ใช่แนวสไตล์ปองเลยนะ สวัสดีครับน้องแนะนำตัวเองทีนึงพี่ลืมชื่อแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อปองพี่
ปองให้ปองอ้วนขึ้นนะเนี่ย
อ้วนพี่
อ้วนขึ้นนะเปล่า
<laughs> อ้วนขึ้นมากเลยอะ
จริงเหรอช่วงนี้กินเบียร์กินเหล้าอะเด
ไม่ค่อยกินเลยพี่
ทำไมจะทำอะไรทำไมอ้วนขึ้นกินเยอะเหรอ
กินเยอะ
ปองเอาเท่าไหร่ครับชุดนี้ ห้าพันได้ไหม
โอ้โห
ถึงไหม ฮะ
<laughs> ถึงดิ
หรือเท่าไหร่ไม่หรือสามพันอะไรเงี้ยเหรอ ปองเอาเท่าไหร่
ไอชุดนี้ผมผมไม่ค่อยรู้ราคาเลยพี่ แต่ผมเลยแยกมา
แต่ชุดนี้รู้ราคาเอาชุดราคาเอาเท่าไหร่มันเล็กอันนี้เล็กว่ะทำไมเล็กจังวะ ลายดีนะแต่เล็กว่ะอันนี้เอ้ยอันนี้ลายดีดู Slayer ลายนี้ไม่ค่อยเห็นเลย เป็นเป็นมันเป็นมันจะเป็นอินซีไปเลยแต่นี่มีอินซีแล้วก็เป็นลายรูปทหารเยอรมันเนี่ยไหมผีอ่ะ เท่ดีว่ะ นับเป็นตัวเลยตัวละพันห้าป่ะ
โอ้
ฮะ
<laughs>
ตีเหมาไงเผาผ้าบ้านอย่างเงี้ย
ไส้แตกเลยตัวละพันห้า
ตัวเอาเลยพันพันพันแปดเนาะ
ไอชุดนี้ผมอยากได้ สัก สองห้าพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่ดูให้ไวๆ สองหมื่นห้าอันนี้ปองขาดทุนไหมถามจริง ขาดขาดแล้ว ขาดปะ
แต่เดี๋ยวผมดูไหม จับมาถูกปะ
มันเล็กมาเด็กของปองมันเล็กอ่ะ
เอออันนี้เซฟทู
อุ้ย
แมนสัน
มารีแมนสัน อันนี้อันนี้วงอะไรอ่ะ อันนี้ลายอะไรวะ อันนี้อ่านว่าอะไรวะอันนี้วงอะไรอ่ะ อันนี้วงสายเดทเหรอ
อันนี้
ปองที่ปองได้มาเท่าไหร่อ่ะ
จำไม่ได้เลยพี่ผมได้มานานแล้ว
จริงเหรอมันเท่ว่ะ
ใช่ผมซื้อมานานแล้ว
เพื่อนๆครับดูตัวนี้อันนี้เนี่ยอยู่อยู่ยุโรปเล่นกันตัวละสี่ห้าหมื่น นั่นไง
เออ
มองหน้าถ่ายหน้าถ่ายหน้าเขาหน่อยเขาก็
ผมไม่รู้ราคาจริงๆพี่
อันนี้พี่ไม่รู้ราคาแต่ตัวเนี้ยน่าจะเป็นแบบ feel คล้ายๆพวกยุโรปอะสาย death สาย black สาย black อะไรเงี้ยแต่พี่ไม่เป็นหรอก
อยาก อยากให้พี่ตีราคาให้หน่อยอะตอนเนี้ย ผมตีไปไม่เป็นเลย
ไอ้อันนี้สองหมื่นกว่าชุดนี้เท่าไหร่อะ
อยากได้หมดเนี่ยสามห้าเลยพี่
ขึ้นใหญ่เลยเดเมื่อกี้ตอนแรกที่จะถูกๆใช่ไหม
ผมไม่รู้ราคาจริงๆพวกเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่ดูนี่ก่อนอันนี้อันนี้อันนี้
ไอ้อย่างกินเดย์อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามัน
สองหมื่นใกล้เคียงอยู่ กินดีไม่เท่าไหร่หรอกธรรมดา
ยังไง ธรรมดาเลย
ลายมันนิดหน่อยไง แต่มันย้อมอย่างเงี้ยดียุโรปแต่ไม่แพงวันนี้สี่ห้าพัน ชุดนี้ดีกว่า
ไอ้สองตัวนี้น่ามันมันเล็ก
อุ้ย
เล็กจิ๋วเลยอ่ะ
ผ้าชมพู อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้นะพี่
ไม่รู้จักว่ะ แล้วปอมไปหาซื้อจากไหนนี่มันงานยุโรปเนี่ยนะผ้าชมพูเนี่ย
ใช่
ปอมซื้อจากไทยเหรอ หรือกด eBay กดอะไรปะ อันนี้ทำข้างปะ อูทำ
น่าจะทำข้างมาเนี่ยตัวนี้
ไอ้เสีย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 
เสียของเลย
เสียหายหลายบาทอืมเสียหาย อันนี้ทู เฮ้ยปองไปหามาจากไหนวะหน้าผ้าไม่ใช่แนวสไตล์ปองเลยนะ